สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ เจอกับผมปาล์ม3บาท5บาทเหมือนเดิม กับการอัปเดตข่าวสารของเชลซีให้กับทุกท่านได้รับฟังกันในช่วงของ Blues Today นะครับ ซึ่งก่อนจะไปติดตามข่าวในวันนี้ครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดี อย่างเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดา สิงห์ยูสุเลมอนโซดา แล้วก็เรดเลมอนโซดาครับ มีจำหน่ายแล้วที่ 7-Eleven นะครับ ใครสนใจก็อย่าลืมไปหาซื้อหาชิมกันได้นะครับ แล้วก็ขอบคุณ Manee Organic ครับ ผลิตภัณฑ์ธรรมชาติ หาซื้อที่ 7-Eleven หรือว่าผลิตภัณฑ์ที่ Shopee Lazada ก็มีจำหน่ายแล้วเช่นกันนะครับ ก็เรื่องราวที่น่าสนใจมีเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ไปเริ่มกันที่อดัมนิวสันครับ รายงานว่าแกรมพอตเตอร์เนี่ยได้แจ้งว่าเชลซีจะหาเกมอุ่นเครื่องเตะในระหว่างเบรกทีมชาติ เพื่อช่วยให้เอ็นโกโลกองเต้เรียก match fitness กลับมาให้ได้ โดยบอกว่าทีมงานเนี่ยยังวางแผนกันอยู่ครับ และน่าจะเป็นเกมการแข่งขันภายใน ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ดีเพราะสามารถควบคุมตัวแปรทุกอย่างได้มากที่สุดนะครับ เดี๋ยวอาจจะเป็นการเตะของทีมชุดใหญ่กับชุดเล็กหรืออะไรก็ว่ากันไปนะฮะ ขณะเดียวกันครับ The Athletic บอกว่าเวสลีย์โฟฟาน่าถอนตัวจากทีมชาติฝรั่งเศส ชุดที่จะลงเล่นในคัดเลือกยูโร 2024 แล้วนะครับ หลังจากได้รับบาดเจ็บจากเกมเสมอกับเอเวอร์ตัน 2-2 นะครับ ซึ่งนอกจาก The Athletic แล้วเนี่ยเลอกิฟส์ก็รายงานเช่นกันนะครับ ว่าโฟฟาน่าก็ได้ถอนตัวออกจากทีมชาติเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนฝั่งของแซมมอนจอห์นสันครับบอกว่าทั้งที่เวสลีย์โฟฟาน่าเนี่ยกำลังจับจังหวะตัวเองได้กับเชลซีแต่ต้องมาบาดเจ็บที่แฮมสตริงและต้องถอนตัวจากทีมชาติฝรั่งเศส เชลซีจะต้องกังวลอย่างมาก เพราะเกมเล็กแรกของ UCL ที่จะเจอกับเรอัลมาดริดนั้นอีกเพียงแค่ 3 สัปดาห์เท่านั้นนะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็ยังไม่รู้นะครับว่าเวสลีย์โฟฟาน่าเจ็บหนักขนาดไหน แต่เชื่อว่าน่าจะมีข่าวกันในเร็วๆนี้นะสำหรับทางโฟฟาน่านะครับ ขณะที่เลมทูมี่ครับบอกว่าเชลซีโดนชอนไดเล่นงานเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาทั้งที่จอฟิลิกและเอนโซ เฟอร์นันเดสสร้างสรรค์โอกาสและควบคุมเกมได้ทีมได้โดดเด่นเลย แต่พวกเขาต้องจัดการรายละเอียดของเกมให้ดีกว่านี้ เพราะเรอัลมาดริดกำลังรออยู่นะครับ นอกจากนี้ครับเบนชิเวลยังให้สัมภาษณ์พูดถึงจูเอาฟิลิกครับเขาบอกว่าจูเอาฟิลิกเนี่ยยิงประตูได้อย่างยอดเยี่ยมมาก ซึ่งคุณคาดหวังจะเห็นอะไรแบบนี้อยู่แล้ว เพราะเขาเป็นผู้เล่นชั้นยอด เขามีพรสวรรค์ด้านทักษะการเล่น แต่ก็ช่วยทีมได้มากด้วยความขยันของเขา เขาโชคไม่ดีมาหลายสัปดาห์ครับ เพราะยิงชนเสาชนคานบ่อย แต่เขาเป็นคนที่เคลื่อนที่หาตำแหน่งได้เก่งมาก และสมควรแล้วที่ยิงประตูได้นะครับ ก็ออกมาชื่นชมเพื่อนร่วมทีมนะสำหรับทางเบนชิลเวลนะครับ ขณะที่แมตต์ลอครับออกมาบอกว่าเกป้าเนี่ยรักษาฟอร์มการเล่นขึ้นมาได้อย่างดีและไม่ใช่ผู้รักษาประตูที่ไม่เก่งแต่เชลซีต้องการผู้รักษาประตูที่ดีกว่านี้ถ้าพวกเขาหวังจะประสบความสำเร็จในระยะยาวโดยความผิดพลาดในเกมกับเอเวอร์ตันทำให้ทีมพลาดเก็บ3คะแนนซึ่งเป็นการชี้ให้เห็นว่าเชลซีต้องการผู้รักษาประตูระดับ top class ที่ไว้ใจได้มากกว่านี้นะครับอันนี้เป็นในมุมมองของแมตต์ลอนะครับแต่ผมมองแล้วจังหวะนั้นก็โทษเกป้าซะทีเดียวก็ไม่ได้นะครับ ขณะเดียวกันครับพอตเตอร์เนี่ยก็ออกมาให้สัมภาษณ์กับ The Independent ครับพูดถึงภาพรวมในซีซั่นนี้ครับเขาบอกว่าบางครั้งเนี่ยคุณก็ต้องดูให้ชัดเจนว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ใน2ตลาดที่ผ่านมามันคือการเปลี่ยนแปลงนักเตะมากกว่า20คนในทีม ดังนั้นเนี่ยในเรื่องของความสม่ำเสมอความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันและสปิริตของทีมนั้นเนี่ยอยู่ในแง่บวกมาโดยตลอดในช่วงที่ผ่านมามันเป็นซีซั่นที่ไม่เหมือนใครครับก่อนเบรกบอลโลกก็มีโปรแกรมลงเตะที่ถี่มากและเราก็เจอปัญหานักเตะบาดเจ็บอยู่หลายคนตลาดซื้อขายที่ผ่านมาช่วยเราได้มากครับแต่ในขณะเดียวกันเราก็มีกลุ่มผู้เล่นอายุน้อยที่เติบโตมาด้วยกันและร่วมกันทำผลงานได้ดีเกมกับเอเวอร์ตันเนี่ยพวกเราเป็นแง่บวกเกมเจอดอร์ทมุนด์ก็เป็นแง่บวกแต่เรายังมีอะไรอีกหลายอย่างที่จะต้องทำนะครับอันนี้โดยภาพรวมของพอตเตอร์ที่พูดถึงเชลซีนะครับ ขณะเดียวกันครับพอตเตอร์ยังกล่าวเสริมอีกครับว่าช่วงเวลาที่เข้มข้นของซีซั่นเนี่ยกำลังจะมาถึงแล้วครับเดือนเมษายนและพฤษภาคมจะเป็นงานที่หนักดังนั้นเนี่ยในฐานะ ผู้นำของทีมเนี่ยเขาจะต้องใช้ช่วงเวลาเบรกทีมชาติเพื่อเรียกความสดชื่นและเติมพลังเอาไว้รอใช้ในช่วงเวลานี้นะครับซึ่งเดี๋ยวเดือนเมษายนเนี่ยเชลซีจะมีโปรแกรมลงเล่นถึง9นัดเลยนะครับก็ช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่พอตเตอร์อาจจะกลับมาโดนแฟนบอลตำหนิอีกครั้งก็เป็นไปได้นะครับ ขณะที่สื่อในสเปนครับอ้างว่าแอสตันวิลล่าเนี่ยกำลังพิจารณาที่จะดึงตัวโรเมลูลูคาคูกองหน้าวัย 29 ปีของเชลซีไปเสริมทัพในฤดูกาลหน้านะครับ ก็หวังว่าจะเอาไปนะยังไงก็เอาไปพ้นทีมไม่ดีที่สุดนะฮะขณะที่สื่อฝรั่งเศสเนี่ยขออภัยสื่อของสเปนเนี่ยก็ยังอ้างเพิ่มเติมว่าเชลซีสนใจจะดึงตัวอังเดรโอนาน่าครับผู้รักษาประตูของอินเตอร์มิลานมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์เพื่อมาเป็นมือหนึ่งแทนเกป้านะครับก็อังเดรโอนาน่านี่ย้ายมาอยู่กับอินเตอร์ตอนนั้นเคยโดนแบนนะฮะจากเรื่องของการโดปนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย ก็พ้นจาก โทษแบนแล้วก็กลับมาช่วยอินเตอร์มิลานและผลงานดีนะฮะสำหรับอังเดรโอนาน่านะครับ ขณะที่ซันเดย์มิลเลอร์ครับบอกว่าเอดูอาร์เมนดี้เนี่ยได้รับการแจ้งแล้วว่าเขาสามารถย้ายออกจากทีมได้ในช่วงซัมเมอร์นี้สืบเนื่องมาจากแผนการโละนักเตะของทีมนะครับก็เป็นไปได้นะฮะเพราะว่าเจ้าตัวเนี่ยก็ยังไม่ได้ต่อสัญญาฉบับใหม่และก็อาจจะเป็นหนึ่งใน11ผู้เล่นที่อาจจะโดนโละนะครับมีความเป็นไปได้นะฮะ ขณะที่เดอะซันครับบอกว่าทั้งเชลซีและนิวคาสเซิลเนี่ยต่างจับตาดูสถานการณ์ของบราฮิม ดิอาซครับอดีตแข้งแนวรุกของแมนซิตี้ซึ่งนักเตะสเปนเนี่ยกำลังถูกเรอัลมาดริดปล่อยยืมไปให้กับเอซีมิลานโดยคาดว่าเนี่ยเขาจะสามารถย้ายทีมแบบถาวรได้ในช่วงซัมเมอร์นะครับแต่ว่าข่าวมาจากเดอะซันนะฮะเพราะฉะนั้นตีไว้เป็นลือได้เลยนะครับ ขณะที่เกาโชเมอร์คาโต้ครับรายงานว่าเชลซีเนี่ยเตรียมไล่ล่าตัววิกเตอร์โอซิมเฮนโดยจะแนบพูลิซิชเนี่ยเข้าไปในดีลข้อเสนอนี้ด้วย แล้วก็ต้องดูว่านาโปลีจะสนใจหรือเปล่านะครับก็ถือว่าน่าสนใจนะอาจจะเป็นพูลิซิชกับบวกเงินเพื่อแลกกับโอซิมเฮนนะครับ ขณะที่ฟุตบอลอินไซเดอร์ครับบอกว่าเมสันเมาส์เนี่ยเป็นแฟนตัวยงของเจนคล็อปและต้องการลงเล่นให้กับกุนซือของเยอรมันรายนี้สักครั้งในอาชีพการค้าแข้งโดยตอนนี้เนี่ยนักเตะตกเป็นข่าวเชื่อมโยงกับการย้ายไปอยู่กับลิเวอร์พูลจากสื่อหลายแห่งนะครับโดยคาดกันว่าเชลซีในตอนนี้ก็พร้อมจะขายนักเตะออกจากทีมหลังจากล้มเหลวในการเซ็นสัญญาฉบับใหม่แทนที่สัญญาฉบับเดิมที่จะหมดลงในซีซั่นหน้านะครับ แล้วก็ปิดท้ายด้วยข่าวจากเดอะซันครับบอกว่าแฟรงค์ลัมพาร์ดเนี่ยพร้อมกลับมารับตำแหน่งผู้จัดการทีมครับหลังจากโดนเอเวอร์ตันปลดตั้งแต่เมื่อ2เดือนที่ผ่านมานะครับก็ไม่รู้ว่าสุดท้ายทีมไหนจะรับแฟรงค์ลัมพาร์ดไปคุมทีมนะครับอ่ะนี่เป็นข่าวที่นำมาฝากกันนะครับฟังแล้วก็ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะฮะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ